สวัสดีค่ะ เรามาต่อเนื่องกันเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาปรับแผนใหม่นะคะ ดำเนินการต่อไป คือตรงนี้เมืองแบบว่าดูรกๆยังไงไม่รู้นะคะ เราต้อง มาปรับปรุงนิดนึง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ quest ยังไม่ผ่านเลยนั่นน่ะ นี่ quest ดู ได้รับการลบด้วยหอกนี่ ในเมนูความก้าวหน้า เป็นเจ้าของกระท่อม ช่างทำหอกมันอยู่ตรงไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย เลื่อนยังไงนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ ลืม เดี๋ยวนะ คือเราได้อะไรเพิ่มมาเหรอ ลืมไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นหลายวันก็ลืมอะไรนี่ คฤหาสน์เอาป้อมปราการ ไหนอะไรที่ได้มาใหม่อะ อะไรอะคะ นี่เหรอ พวกนี้เหรอ อ่างศิลา อ่างน้ำพุ ขุดเจาะ อันนี้คืออะไร ฟาร์มนม โรงเบียร์ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรนะ โบสถ์เก่า คฤหาสน์ อันนี้ก็อันนั้นแหละ นี่ก็คือของตกแต่งนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ตอนนี้เรา 78 มีเงินเราติดลบอยู่ ตอนนี้เรายังไม่เก็บภาษีนะ แต่ว่า นี่คือน้องวัว หมุนยังไงนะ ทุกคน หมุนกล้องยังไงนะ อ๋อ นี่ <laughs> ลืมหมดแล้วอะ ไม่เล่นนานก็ลืมกันนะ วิธีการเล่น ตอนนี้เรา อาหารเรามีเท่าไหร่ เนื้อ 300 กว่า ข้าวเราไม่มีเลยอะ ข้าวเราน้อย ไหนข้าวอยู่ไหนนะ นี่ศูนย์ทุกคนเราต้องทำฟาร์มข้าวอีกแล้วค่ะ พื้นที่เราเยอะอยู่นะ อันนี้น้องวัวใช่ไหม น้องวัว เดี๋ยวนะเขตของเรามีตรงไหนบ้างนี่ก็ทำได้นะ ตรงนี้ก็นี่ติดต่อกันต่อเนื่องกันตรงนี้ก็ได้แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้เรายังไม่ซื้อ ตรงนี้ที่ของเราตรงนี้เป็น บ้านคนละกัน นี่ อันเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทำตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องกั้นเขตอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ใช่ไหมต้นไม้ตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ มันก็ เอาตรงนี้เลยนะเป็นเขต กำแพงปูนนะคะเดี๋ยวนะเราจะต้องวาง กั้นไว้ก่อน ไหนอะ <laughs> รั้วหินหรือพุ่มไม้ดี พุ่มไม้ใช้อะไรบ้าง มันต้องดูมุมกว้างว่ะไอ้ตรงนี้ ไม่ถอนแล้วตรงนี้ถอนได้ไหม เรา ยังไงนะยกเลิกยังไงนะ ย้อนกลับ เดี๋ยว เดี๋ยว ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ จะให้ไปอย่างนี้ใช่ไหม เอาแบบนี้ เดี๋ยว <coughs> นี่ไงบวกเพิ่มแล้วเราก็มาตรงนี้ ที่มันจะน้อยไปปะ สร้างอันนี้ก่อนดีกว่านะ <coughs> สร้าง อันไหนนะ นี่ไร่ข้าวสาลี ก็คือเราจะให้ เราต้องลบตรงนี้ออกกันค่ะ คือ กระท่อมเครื่องมือ เดี๋ยว ยุ้งฉางอันนี้ก็คือ กระท่อมเครื่องมือปรับเพิ่มคนได้แต่เรา ก็นี่ นี่คืออะไรนะหุ่นไล่กา อ๋อหุ่นไล่กา ตรงนี้ก็คือต้องเอากำแพงออกปะนี่เราจะทำยังไงนะเราจะทุบ รื้อตรงนี้ยังไง ทุบนี่ไง ทำยังไงนะ อ๋อนี่ไง มาแล้วก็มาเริ่มสร้างกันเลย นี่ แล้วก็จะสร้างต่อ นั่นคือชาวบ้านมาสร้างใช่ไหมคะ ยุ้งฉาง อันนี้เราต้องทำขนมปังอีกหรือเปล่า อันนี้เร่งด่วนนะพี่น้อง เราขาดเงินนี่คะ ขาดเงินเราทำไม่ได้เราต้องเอาเงินก่อน มาคุยกันสักหน่อยนะ ลูกบ้านมันจำเป็นต้องทำ สร้าง แล้วก็ด่วนเลยนะคะ ต้องการอย่างด่วนอย่างว่องอย่างไว คนไม่มีเหรอ คนไม่มีแฮะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามีใครมาที่หมู่บ้านอีกไหม นี่ไง มีคนกำลังมาที่หมู่บ้าน ตรงนี้คือที่รับ อันนี้เราไม่ได้ใช้หมดเลยทุกคน ไม่ได้เล่นหมดเลย แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟอีกอันหนึ่งก็น่าจะเล่นได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด อันนี้ไม่ได้เปิดเล่นค่ะ มาได้3คนพอดีมั้ง เฮ้ย2เองอะ เอามาทำตรงนี้ก่อนแหละ แล้วก็ เพิ่มความหนาแน่นของชาวบ้านปานกลาง เพิ่มความหนาแน่น คือเราต้องมีหมู่บ้านไพ่ต่างหากด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะ เขตแดนบ้านที่จะอยู่ได้ ตรงนี้เราไม่เป็นเขตล่าสัตว์แล้วแต่ยังตัดต้นไม้ ก็จะเป็นที่ ได้ไหมอะอยู่กับอาคาร ตรงนี้มันเป็นอาคาร อะไรนะ อารามใช่อาคาร ต้นไม้คือไม่ได้นั่นแล้ว ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะก็คือ ไม่ต้องตัดแล้ว คือลบออกให้หมด ลบออกก่อน ตรงนี้บ้านไม่สามารถได้อะบ้าน กำลังก่อสร้าง นี่ไงไอ้พวกนี้ก็ยังขาดแคลนนะยังหมุนยังไงนะนี่เราก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเราเงินไม่พอ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่อันนี้500ปะ500ค่ะ500เหรียญ ก็เอาไว้ก่อนนะกันนะ นี่ก็คืออุปกรณ์ ขาดทรัพยากรก็คือขาด ผลิตอันนี้ไม่ทันอ่ะอันนี้คืออะไรโรงงานเทียนไขเอ๊ะโรงงานผลิต อยู่ที่ไหนนะโรงงานนั้นนะ คือตอนนี้งงไปหมดละ คือมันวางแปลนมั่วนะคะ ตอนนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเขตที่ปลูกของอารามเหมือนกันนะแต่บ้านเรือนก็มาปลูกตรงนี้ด้วยมันก็เลยดูงงๆปะ อันนี้เป็น หลอมเหล็ก เอ๊ะอันนั้นอยู่ไหนอะ นี่อะไร ทอผ้าอันนี้อะไรตัดเสื้อ เอ๊ะอันนั้นอยู่ไหนอะ โรงทำเทียนไขโรงงานผลิตถ้วยอันนี้ไงผลิต3ตึงเราขาดอะไร ขาดอะไรคะ ขาดเหล็ก เหล็กไม่พอ นี่กำลังผลิต ดูพนักงานนี่ เป็นสามัญชนได้ยัง ขาดอาหารชั้นสูง เดี๋ยวนะ ก็คือนะคะ นี่เสร็จแล้ว สร้าง ระบายทุ่งหญ้า เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นเลย ก็นี่เป็นแหล่งนี้ใช่ไหมคะ แต่ก่อน มาทีนี้ก็ นี่ไง เอ๊ ใหญ่เกินไปอ่ะ เรายังไม่เพิ่มคนนี่เนาะ เพิ่มคนก่อนค่ะ ใหญ่เกินไปอยู่ เอาไว้ก่อน ทำไปก่อน ต้องการคนอีก2คน มีไหม ยังไม่มีมานะคะ แร่เหล็กนี่คือ เดี๋ยวนะ แร่เหล็ก เดี๋ยว ตรงนี้คืออะไรหรอ อันนี้คือเสื้อผ้า ไปไหนกันอยู่ กำลังอยู่ระหว่างพัก ตลาด ไปไหนกัน ทางถูกบล็อก นี่เหรอ ตรงไหนถูกบล็อกคะ ตรงนี้เหรอ รั้วหมู่บ้าน เดี๋ยวนะ ที่นี่มันคืออะไร ใครบล็อก มันเป็นเขตของเราใช่ไหมตรงเนี้ย ใคร คนนี้เหรอ คนนี้เหรอคะ ทำไมอ่ะ ชาวนาระดับหนึ่ง นี่เจ้าก็เข้าบ้านเจ้าได้อยู่ไม่ใช่เหรอ หรือจะเอาตรงนี้ออก ได้ไหม อืม แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่ที่ของเรา ไม่ใช่ที่ของเรา นี่ที่ของเราอยู่นี่ มันก็ทำเป็นที่อาศัยแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เรายังไม่ซื้อ นี่มันก็ทำเป็นบ้านเราได้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ สีชมพูนี่คืออะไรนะ ตอนนี้คือยังไม่มีช่างมา ถ้าเกิดมีช่างมาอยู่แถวนี้ก็อาจจะ มาสร้างบ้านได้นะคะ นี่คือเป็นบ้านของชาวบ้านธรรมดานะ ตรงนี้เป็นโบสถ์ ตรงนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ มีชาวบ้านอยู่ใกล้ๆด้วย เฮ้ย มีคนมาแล้ว มีคนมา อันนี้คืออะไรอะ เนย นมไม่พอ ผลิตเนยได้นม คือนมไม่พอ ขนาดที่เหมาะสม อันนี้คือหินเต็ม แล้วทำโกดังเพิ่มปะคะ ไหนโกดังอยู่ไหนนะ โกดังอยู่นี่ไง ไม่อันนี้คือโกดัง ก็คือเต็มหมดเหรอไม้กระดานไม่เต็มนะตรงนี้คืออะไรอ่ะอันนี้บ้านคน โกดังกันมันใกล้กันเกินไปเนาะอันนี้อะไรอ่ะ บ้าน อ๋อถ้าเราจะทำโกดังเพิ่มต้องทำตรงไหนดี ที่จริงมันวางขอบเพิ่มได้นะ โกดังวางอันนี้ค่ะ มันติดนะ ไม่ได้อะมันติดทางเดิน งั้นเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้ใหม่หรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นเบอร์รี่ใช่ไหมล่ะ ก็เอาโกดังตรงนี้อีก ได้ไหม นี่มันแร่นะคะ นี่มันแร่นะทุกคนนี่ งั้นเดี๋ยวตัดต้นไม้ตรงนี้หน่อย ด่วนเลย เดี๋ยวเราเอามาขุดแร่ตรงนี้หน่อยดีไหม เนี่ย ขุดหิน ขุดแร่นี่ค่ะ สร้างไม่ได้ไม่มีเงิน เท่าไหร่25เหรียญ ตอนนี้เท่าไหร่77มา รับชาวบ้านได้ก่อน มาพูดคุยกันหน่อยชาวบ้าน เดี๋ยวค่อยเลื่อนภาษีให้นะคะ แล้วก็สร้างนี่โกดัง นี่เลย2อันเลย นะคะ แล้วก็อะไรอีก ไม่มีอะไรตกแต่งแล้วนะ สร้าง ด่วนเลย มาด่วน เหลือเงินอยู่400กว่า อะไรที่เราต้องสร้างอีกนะ ยุ้งฉางปะ อันนี้เรา ตรงนี้เราต้องซื้อไหม ซื้อยัง ตรงไหนที่เรายังไม่ซื้ออีก ที่ไหนนะที่เรายังไม่ซื้อตอนนั้นอะที่ว่า ตรงไหนหนอ ที่เรา จะทำสวนตรงนี้เหรอคะ เงินไม่พอละ โอเค ซื้อแค่นี้ก่อน ขุดแร่แล้วก็ลงแล้วนะมันมีอันเดียวมันก็ยังทำไม่ทันเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย ลงตีเหล็ก อันนี้มันก็ คือเพิ่มไม่ได้แล้วเหรอ ลงหลอมเหล็กอะ อันนี้ก็เต็ม ขนมปังก็มีแค่นั้น เพิ่มบ่อน้ำหน่อย เพิ่มบ่อน้ำให้ชาวบ้านหน่อย กินน้ำพักกินน้ำหน่อยค่ะ มาไกลๆ ไม่พอ ตรงนี้มีตลาดไหม บ่อน้ำอยู่ไหนอะอยู่นี่ อ๋อ ตรงนี้ก็ สร้างได้เลยค่ะ โอ้ยไม่พออีกแล้ว คือโดนหักไปไวมาก ก็เดี๋ยว เราเพิ่ม ของตกแต่งเข้าไปหน่อย ที่แบบว่า